ขยับไปดูปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดนะคะ โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 กองบังคับการควบคุมที่ 2 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้สนธิกำลังยึดยาบ้ากว่า 400,000 เม็ด ไอซ์น้ำหนักประมาณ 5 กิโลกรัม จากเครือข่ายจังหวัดบึงกาฬ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ได้รับแจ้งว่ามีเครือข่ายลักลอบค้ายาเสพติดลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในเขตพื้นที่รับผิดชอบในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ จึงได้นำกำลังประสานกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ เข้าทำการตรวจสอบและลาดตระเวนเป้าหมาย ที่ริมถนนบ้านห้วยน้ำคำบ้านห้วยไม้ซอดตำบลนาก้างอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ไปพบกับรถเก๋งสีบรอนทองต้องสงสัยขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะบนถนนเส้นทางรองตำบลนากั้งมุ่งหน้าเข้าอำเภอปากคาดทางชุดปฏิบัติการตรวจค้นชุดที่ 1 และชุดที่ 2 และชุดปฏิบัติการที่ 3 จึงได้กระจายกำลังขับรถปิดล้อมแล้วก็ขับไล่ติดตามโดยจากการตรวจค้นภายในรถพบไอซ์จำนวน 5 ถุงน้ำหนักประมาณ 5 กิโลกรัมค่ะยาบ้าประมาณ 412,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในที่นั่งผู้โดยสารซึ่งเป็นรถยนต์เก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่นหนู 5073 สกลนครและมีโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานจึงได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดส่งให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากคาดเพื่อสืบสวนและติดตามแก๊งค้ายาเสพติดแก๊งนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ